สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องหนุงนิ้ง เค เจ Channel นะคะ เอาแต่ของอร่อยมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะเอาของอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ทานกันอีกแล้วนะคะ ตามกันมาได้เลยนะคะ ร้านนี้สายปิ้งย่างต้อง love เวอร์สุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่เครื่องเคียงเยอะมากๆนะคะ แล้วก็หมูชิ้นโตๆกันเลย เราไปทานด้วยกันเลยจ้า และนี่นะคะเราก็มาถึงร้านแล้ว จากที่เรานั่งรอคิวมาสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้จับแชร์นะคะ อันนี้ก็ยำสาหร่ายนะคะทุกคน นี่กิมจิก็มาแล้วนะคะ อาจจะถ่ายไม่ครบนะคะ นี่มีซุ้งมีซุปนะคะ มีซุปตั้ง สามสี่ ซุปนะคะ ไม่ว่าจะซุปกิมจินะคะ ต็อกโบกี ไก่ผัดนะคะ อันนี้เป็นบะหมี่ดำ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ หมูก็ย่างขึ้นมาแล้วนะคะ มีข้าวผัดด้วย เออ เห็นแวบๆเมื่อกี้ใช่ไหมคะ และนี่เรากำลังจะขอเปลี่ยนเตา เตาไหม้นะคะ ไฟมันแรงมาก น้ำจิ้มก็คือมีทุกน้ำจิ้มที่ควรจะมีผักสดๆนะคะ ใบงาไม่อั้นนะคะทุกคน มีของทานเล่นไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่น้องเขาแกล้งนะคะ มือแวบๆเข้ามาคืออยากจะกินแล้ว แต่เราขอถ่ายนิดนึง นี่หมูสามชั้นที่ถูกต้องนะคะทุกคน นี่เนื้อแบบนี้กันเลย มีมันหมูแทรกหน่อย ใครจะชอบกินแบบเบคอนพันเห็ดเขาก็มี ไก่ทอดราดซอสเกาหลี ก็มีนะคะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นหมูที่เราย่างแล้ว แล้วเราก็เมื่อกี้เราเปลี่ยนเตามาใหม่นะคะทุกคน เริ่มเอามาอุ่นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มันไหม้ไม่ไหวนะคะ เตา เตานี่สามารถเรียกพนักงานแล้วเปลี่ยนเตาได้เรื่อยๆนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง เกาหลงเกาหลีต้องเข้าแล้วนะคะ นี่ได้หมูชิ้นมาโตๆเลยนะคะทุกคน แล้วมาย่างกับไฟร้อนๆ แล้วก็ค่อยๆหั่นทาน กินกับน้ำจิ้มเครื่องเคียง และก็ข้าวเคี่ยว หรือกินกับผักก็ได้นะคะทุกคน นี่เวลาผ่านไปเราก็สั่งหมูมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะหมูสามชั้น หมูสันคอนะคะทุกคน ชิ้นแบบนี้หนาๆ ไม่จกตานะคะทุกคน นี่ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ สายนี้ต้องมาทานนะคะ คนละหัวละตอนนี้เขาขึ้นมาสิบบาทแล้วแต่ก่อนมัน แรกๆเลยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าหากว่าตามช่องหนิงมานะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบเก้า และล่าสุดขึ้นมา สองร้อยยี่สิบเก้า เพราะของมันขึ้นราคานะคะทุกคน แต่คุณภาพยังอัดแน่นนะ ร้านนี้หนิงมาทานบ่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครตามเนี่ยจะเดาออกละว่าคือร้านอะไรนะคะ นี่ เพื่อจะได้ ทำให้เพื่อนๆหิวนะคะ บิวให้เพื่อนๆที่ชอบมาส่องคลิปตอนดึกๆนะ หิวชวนหิวไปด้วยกันนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทานฟิลประมาณนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่ เอาพริกกับกระเทียมมาย่างนะ มันฟินสุดๆเลย มันหอมกินกับเนื้อย่าง มันเข้ากันมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง เนื้อกำลังสุกหนึ่งด้านละ เหลืออีกหนึ่งด้าน รอสักครู่ เดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกัน และใบงาเนี่ยเข้ากับ ปิ้งย่างอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบกินใบงา แต่หนิงชอบมากๆเลยนะคะทุกคน กินได้เรื่อยๆ และ ร้านนี้เขาสั่งได้ไม่อั้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินใบงา นี่ อันนี้คือ หั่นแล้วนะคะ เหมือนตัดต่อ จากที่เป็นชิ้นโตๆเมื่อกี้ เราตัดเป็นชิ้นพอคำแล้วนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้หมูนั้นมันสุกทั่วถึงนะคะ ความสุก เราเอาตามชอบเลย ใครชอบเกียม ใครชอบ อ่า นุ่มๆ จัดไปได้เลย แล้วพริกกระเทียมที่เราย่างก็กำลังดี กินกับ หมูนี่คือสุดยอดเลยนะคะทุกคน จนมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะบอกพิกัดว่าร้านนี้ชื่อว่า คิวพิก นะคะ บางแสนนะคะทุกคน ราคา ย่อมเยา กินได้แบบจุกๆ ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะทุกคน แต่เอาจริงๆนะ เราก็กินได้แค่พอประมาณเท่านั้นแหละ กินมากสุดก็ชั่วโมงนิดๆ ไม่เกินนี้ ส่วนใหญ่ก็ กินจริงๆจังๆแค่สามสิบนาทีแรก หลังจากนั้นคือนั่งเมาท์มอยนะคะทุกคน นี่คืออาหารมื้อดึกของเราในวันพิเศษนะคะ มาเลี้ยงวันเกิดน้องเดือนนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะทุกคน และสุดท้ายฝากช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรอีก ไว้เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย